สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยจะมาทดลองครับเรื่องของการดูดธาตุอาหาร ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะมีปุ๋ยเคมีแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ครับฝั่งขวามือจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับที่เป็นพวกปุ๋ยมูลสัตว์นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับวันนี้ก็ได้ พอดีผมมีตัวอย่างปุ๋ยของดวงตะวันเพชรสูตรยี่สิบเก้า เก้าเก้านะครับที่เป็นปุ๋ยให้ได้ทั้งระบบน้ำนะครับแล้วก็ทั้งหว่านทั้งฉีดพ่นเนี่ยเอามาทดลองให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยไปแล้วก็คนๆนะครับมันจะละลายเป็นสีฟ้านะครับนี่ คนนะ ก็ตัวนี้จะเป็นปุ๋ยที่ละลายง่ายมากนะครับดูครับพอละลายเสร็จแล้วจะเป็นน้ำสีฟ้าอ่าโอเค นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ๋ย อินทรีย์แต่อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่ามันจะละลายได้เกลี้ยงไหมนะอาจจะทำให้เราลองดูก่อน นะครับ อันนี้น่าจะละลายยากนะครับแต่ว่าให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ น้ำมันจะไม่ค่อยมีสีนะ เพราะว่ามันตัวนี้มันเป็นมูลสัตว์ที่มีพวก พวกแร่ภูเขาไฟครับเป็นตัว ผสมมาแล้วก็จับให้มันเป็นก้อนเพื่อให้ เป็นเม็ดนะครับ เดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ นี่เลย ผักกาดขาวลงไป ให้ดูนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งทิ้งไว้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะดูดขึ้น แค่ไหน
ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับก็ผ่านมาเกือบ ยี่สิบชั่วโมงนะตีสักสิบเก้าชั่วโมงนิดๆนะครับที่เราได้ แช่ผักนะครับเอาไว้ ใน น้ำที่ละลายทั้งปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ก็ปรากฏว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับเพิ่มเติมคือผักเริ่มจะเหี่ยวเดี๋ยว อธิบายไว้ในแคปชั่นโพสต์แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคหรือผู้ที่เสพสื่อในโซเชียลเนี่ยได้เข้าใจกระบวนการดูดธาตุอาหารของพืชจะได้เลิกตระหนกตกใจและเลิกกลัวกับปุ๋ยเคมีนะครับ